บ่แม่นขอทานเฮาบ่ต้องการเศษใจ เก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกะกาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่าคันบ่เคยฮักกันเลย
ไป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 ที่อื่นเลยไป
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่
อื
อยากสิ
มที่แบบนี้ก็ได้
อยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันนวลอ่องตองให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักหำน้อยให้ได้เป็นคนฮักบ่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายเหลือแต่หอยกับรอยยิ้มเออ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 
หนึ่งต้องอยู่ตัวเฉยๆอยู่ที่น้ำตรงนี้นะเข้าใจไหม เออเออ